อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง AYAMA Capital ด้วยนะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพวกเรา AYAMA Capital นะครับผม วันนี้ก็จะเป็นคลิป deck profile นะครับของ สไปค์ บราเธอร์ นะครับ สายใหม่อย่าง Rising Nova นะครับ ที่มาในชุด วี บี ที หนึ่งศูนย์ หรือ วี บี ที สิบ นั่นเองนะครับผม จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะครับผม เริ่มแรกไปที่เกรดศูนย์ครับ เกรดศูนย์ เราใช้ตัวเริ่มตัวใหม่ครับ เนื่องจากมันเท่มากเลยนะครับ อย่างตัวของ Running Sniper นะครับผม ก็เป็นตัวเริ่มจริงๆอะไรก็ได้ครับ ใช้เป็นในการเทรนเนอร์ก็ได้แล้วแต่คนชอบนะครับผม ต่อไปเป็นตัวของ trigger ครับ สไปค์ บราเธอร์ นะครับ จริงๆเล่น trigger ได้ทั้งคีแปด คีเจ็ดและคีหกนะครับ ซึ่งความถนัดของพี่โอ๊ตจะเล่นเป็นคีหกนะครับผม ดอหกครับ และฮิลสี่ใบครับผม เหตุผลที่พี่โอ๊ตใส่เป็นคีหกดอหกนะครับ เนื่องจากว่า สไปค์ บราเธอร์ เนี่ยมันอาจจะบางทีมันอาจจะต้องการมือนะครับ ในการ ลงไปเล่นก่อน ซึ่งการมีการเอามือลงไปเล่นเนี่ยมันทำให้มือเราต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นมี draw trigger ติดมาเยอะหน่อย เอาไว้เจ็บ damage ช่วงต้นเกมหรือได้เช็คออกมาเนี่ยก็ยังอุ่นใจกว่านะครับผม เพราะฉะนั้นเลยใส่เป็นคีหกดอหกนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบจะใส่เป็นคีเจ็ดดอห้าก็ยังได้ หรือคีแปดดอสี่ก็ยังได้เลยนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของคนนะครับ ต่อไปไปที่เกรดหนึ่งครับ เกรดหนึ่งเนี่ย พอมันออกใหม่มาเป็นสาย Rising เนี่ยมันใส่ง่ายขึ้นเยอะ เพราะสมัยก่อนอ่ะมันเล่น deck Heat เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องการใช้ soul นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมัน มันก็ยังพอมีปัญหาอยู่บ้างแต่ว่า มันก็พอที่จะมีตัวมาช่วย support ในการเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผม เริ่มแรกก็คือเจ้าตัวของเปิดห้าสามก่อน อันนี้จะใส่ไว้สี่ใบนะครับ อ่าเทคง่ายๆครับบอกว่าช่อง van rear ครับ เมื่อมี rear guard ถูก call ด้วยความสามารถของการใน turn นี้บวกห้าพันแล้วก็ เมื่อลงสนามเปิดห้าสามเราลงจากมือเท่านั้นนะครับ ถามว่าเอามาใส่ทำไมก็เหตุผลก็ง่ายๆครับ คือเอามาหา Rising นะครับ เนื่องจาก Rising เนี่ยเป็น deck ที่เล่นกับเกรดสามเยอะมาก เพราะฉะนั้นโอกาสหลุดเป็นตัวอื่นค่อนข้างเยอะ ตัวนี้เนี่ยเลยทำให้เราต้องใส่สี่เพื่อเอาไว้หา Rising Nova ขึ้นมือนะครับผม ต่อไปจะเป็นตัวของ Ambush อ่า Dexter นะครับผม ตัวนี้เนี่ยมี skill บอกว่าเมื่อลง van นะครับ ทิ้งมือหนึ่งจั่วหนึ่งครับ อันนี้เป็น text basic เนาะซึ่งจริงๆไม่ค่อยได้ใช้ครับ เอาไว้แค่เผื่อเวลาเราหลุด ride เป็นหลุด ride เป็นจากเปิดห้าสามเนาะ แต่มี skill โคตรเก่งอันล่างครับบอกว่าเมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งนำ rear guard เกียร์สองหนึ่งใบ อาเกียร์สองหรือสูงกว่าหนึ่งใบครับเข้า soul จากนั้น call การ์ดจากกองที่มีเกรดเดียวกันกับการ์ดที่เอาเข้า soul ด้วยความสามารถนี้ไม่เกินสองใบครับ ซึ่งถามว่าเอาไว้ call อะไร เวลาเรามีเกรดสามที่เราไม่ได้ใช้เช่น Rising ครับขึ้นมือเยอะอย่างเงี้ยเราเอา Rising ลงบอร์ดแล้วเอาตัวเนี้ยเก็บ Rising เข้าไปแล้ว call ตัวเกรดสามที่เราจะใช้ก๊อป skill ของ Rising ลงมาได้ใน turn นี้นั่นเอง ก็เป็นตัวที่เอาไว้ใช้ support Rising โดยแท้จริงนะครับ ต่อไปจะเป็นตัวของ Wonder Boy ครับที่ว่าใส่สี่ใบ เหตุผลครับก็คือใส่มาเพื่อเก็บของเก็บเกรดสามเก็บ heal เก็บ trigger อะไรเงี้ยคือส่วนใหญ่ก็คือที่มาใช้เนี่ยคือเก็บเกรดสามนะครับรวมถึงเพิ่ม soul ได้ด้วยแล้วก็เก็บเกรดสามที่เป็นตัวเล่นได้ด้วยนะครับผมเพื่อให้คนนี้เสกออกมานะครับใส่เกรดหนึ่งไว้เท่านี้ครับสิบสองใบอัตราส่วนใส่เกรดหนึ่งสิบสองใบเพราะว่าเพิ่ม shield ในการการ์ดด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะต่อไปจะเป็นเกรดสองครับเกรดสองเราจะใส่เป็นตัวของ Bit Splash สองใบครับ Bit Splash มี skill ครับในช่อง rear guard เมื่อมันโจมตีครับผมใส่ vanguard เท่านั้นนะนำ normal unit หนึ่งใบครับไปใต้กองจากนั้นจนตัวการต่อสู้ครั้งนั้นครับอีกฝ่ายจะต้อง intercept เท่าที่ทำได้ครับและหลังจบ battle ครับเอามาเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบตรงนี้นะครับเอาไว้บังคับเสร็จหรือตัดบอร์ดเขารวมถึง สามารถเก็บ normal unit เข้ากองได้แล้วก็เข้า soul ได้แล้วก็จั่วคืนได้แล้วตัดเสร็จดียังไงบางทีเราเจอลูอาร์หรือเจอ deck ที่มีอ่าเซฟเก่งๆหรือ protect สองสมัยนี้ครับมันเป็นตัวจำเป็นมากและลูอาร์ถามว่าจะเป็นยังไงมันจะมีเกณฑ์หนึ่งใบหนึ่งครับที่มันทำให้เกณฑ์หนึ่งทุกใบอ่าได้อ่าไม่ใช่เกณฑ์หนึ่งทุกใบแถวหน้าทุกใบได้ intercept นะครับผมเพราะฉะนั้นมันก็จะเอามาแก้ทางตรงนี้ได้ส่วนหนึ่งเล็กน้อยนะครับรวมถึงหลักที่เอามาใช้คือเติม soul กับจั่วคืนนะครับก็เป็นตัวที่ได้ประโยชน์หลายต่ออยู่พอสมควรต่อไปก็จะเป็นตัวของ promo นะครับอย่าง Gunburst Light Breaker นะครับสองใบครับใบนี้ skill ครับในช่อง rear เมื่อโจมตีครับ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งนะครับบวกห้าพันตาม force marker ที่มีในสนามครับและอีก skill หนึ่งครับบอกว่าถ้ามี unit เกรดสามที่อยู่ในแถวหน้าของมันนะครับในแถวแนวตั้งเดียวกับมันมันจะสามารถโจมตีหักจากอ่าจากแถวหลังได้ที่ใส่ไว้สองใบเนี่ยถามว่าทำไมไม่ใส่สามหรือสี่ขึ้นไปเพราะว่า Rising Nova นะครับเป็น deck ที่ตั้งบอร์ดแล้วมีพื้นที่ในการลงเจ้าเนี่ยน้อยมากนะครับมีแค่บางช็อตเท่านั้นที่มันจะได้ลงนะครับผมก็เลยใส่ไว้แค่สองใบก็พอนะครับเอาไว้ใช้ยามจำเป็นนะต่อไปเป็นตัวของ Pro Work Needle สองใบครับตัวนี้มี skill ง่ายๆครับบนช่อง rear เมื่อมันอยู่บนช่องที่มี force ครับมันจะบวกหนึ่งหมื่นนะครับเป็นอันนี้เป็น text continue นะแปลว่ามันจะอยู่สองหมื่นนอก turn ได้นั่นเองถามว่าทำไมถึงใส่ตัวนี้นะครับเพราะว่าพี่โอ๊ตจะช่วยเอาตัวนี้มาช่วยในการตีนะครับเพราะว่าตัวมันตีแรงพอสมควรเลยในช่วงแรกเช่นเราอีกฝ่ายยืนเอาเราเริ่มก่อนอีกฝ่ายยืนหมื่นเงี้ยตัวนี้มันปัก force แล้วมันตีสามหมื่นแล้วมันมี Rising ครับได้ force สองด้วยเพราะว่ามันจะตีสามหมื่นสองคริก็ค่อนข้างแรงนะครับผมก็เลยใส่ไว้สี่ใบนะไม่ขออภัยครับใส่ไว้สองใบต่อไปครับที่ใส่สี่ครับผมอย่างโลน่าโลน่าครับมี skill สองอย่างครับมี skill van rear เมื่อลงสนามครับ counter blast หนึ่งแล้วก็ call เกรดสามจากกองไม่เกินหนึ่งใบครับ call ลง rear ก็คือแบบง่ายมากลงมาปุ๊บ blast หนึ่ง call เกรดสามกับอีก skill หนึ่งคือถ้าในแถวแนวตั้งเดียวกันนะครับมีเกรดสามอยู่มันจะได้ boost แต่ว่ามันเป็นเกรดสองที่มัน boost ได้ก็คือ boost หมื่นด้วยบัตรเสริมพลังอีกต่างหากนะครับผมใส่เกรดสองไว้เท่านี้ครับสิบใบ ต่อไปก็ไปที่เกรดสามครับ เกรดสามนะครับผม เราเล่น deck Rising Nova เนาะ เราก็ต้องใส่ Rising แน่นอนครับสี่ใบ มี skill ครับสอง skill skill แรกครับ Continue เมื่อ อ่าในกรณีที่ unit ที่ unit นี้นะครับ ลงมาด้วยการ ride นะครับผม เวลาได้หยิบ force นะครับ จะได้ force ทั้ง force หนึ่งและ force สองแทนเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผม ก็แปลว่า ตัวสมมติว่าเรา ride เป็น Rising เงี้ย เราก็จะได้ force สองแบบ ก็คือทั้ง force หนึ่งและ force สองนั่นเอง เลข skill หนึ่งครับ Active Soul Blast หนึ่งครับผม อ่าเลือก rear guard เกรดสามนะครับ ไม่เกินสองใบนะ unit นี้จะได้ skill ของ unit นั้นที่ถูกที่เลือกเลือกมานะครับ จนจบ turn และความสามารถนี้ที่เป็นชื่อเนี้ยสามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อ turn นะครับผม แปลว่าเราไม่สามารถกด Rising ก๊อป Rising อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆได้นะครับสิบอ่าโอเคต่อไปก็จะเป็นเกรดสามตัวเก่านะครับ อย่าง Dead Heat Blue Spike นะครับผมใส่ไว้สามใบนะ จริงๆ Dead Heat เนี่ยถ้าไม่กลัวตก dam หรือว่าไม่กลัวเด้งมาวิ่งไม่ไม่กลัวแบบว่าเก็บของยากเก็บของไม่ทันเงี้ยใส่ใส่สองก็ได้ แต่ว่าพี่โอ๊ตอะบางทีชอบชอบตก dam อะไรเงี้ยก็เลยแบบใส่สักสามใบแล้วกัน ก็ไม่ใช่ปัญหาหรือไม่ใช่ประเด็นอะไรมากมายนะครับ ต่อไปตัวเป็นตัวใหม่ครับอย่าง Spiking Cyclone Spiking Cyclone มี skill สองอย่างครับ มี skill แรกครับ บอกว่าในช่อง van ใน turn คุณครับ ตัวมันจะบวกห้าพันต่อ rear guard เอาไม่ใช่ครับ rear guard ครับ ต่อ Force Marker ทุกๆหนึ่งใบ แปลว่าในช่วง ride แรกถ้าเราก๊อปตัวนี้จะบวกหมื่นให้ vanguard เพราะว่าเราจะได้สอง force คือมี force หนึ่งกับ force สองแต่ถ้าเกิดว่าเป็น turn ต่อไปมันถ้า ride Rising เหมือนเดิมมันก็จะเป็น force force ที่สามกับ force ที่สี่มันก็จะบวกสองหมื่นแทนนะครับ แล้วมี skill หนึ่งครับบนช่อง van เมื่อมันโจมตี counter blast หนึ่งแสดง rear guard ของคุณหนึ่งใบนะครับผม ก็เป็นตัวทำ wave ของ Spike Brothers นะครับ ใส่ไว้สองใบก็คือเอามาให้ Rising ก๊อปนั่นแหละไม่ยากเลย ต่อไปก็เป็นตัวตีอีกตัวหนึ่งครับ อย่าง Juggernaut Maximum นะครับ ใส่ไว้สองใบ ถามว่าทำไมถึงไม่ใส่สามจริงๆใส่สามครับ แต่ว่าเอาที่ไปใส่ Dead Heat แหละ เพราะว่า Dead Heat มันตก dam บ่อยนะครับผมรวมถึงมันเป็นเป้าการ retire ค่อนข้างเยอะนะครับ Dead Heat ก็เลยใส่ Juggernaut ไปแค่สองใบ แล้วก็เน้นเก็บหลุมเอานะครับผม Juggernaut มี skill สอง skill ครับ มี skill ช่อง van rear ครับเมื่อลงสนามบวกหมื่นจนจบ turn และอีก skill หนึ่งมาช่อง rear ครับ เมื่อเริ่มต้น main phase นำตัวมันเข้า soul แล้วก็ call ตัวมันจากกองลงมาได้นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเราวนตัวมันลงมาเพื่อให้มันบวกหมื่นนั่นเองนะครับผมเกรดสามใส่ไว้เท่านี้ครับสิบเอ็ดใบ อ่าส่วนเรื่อง force นะครับ เนื่องจากว่า deck Spike Brothers นะครับเป็น deck ที่ได้ทั้ง force หนึ่งและ force สองเนาะการเตรียมจำนวน force นะครับ ก็ไม่ควรจะต่ำกว่าเกรดสามที่มีแต่ว่าจริง ๆ คือเราติด เราติดไว้แค่อย่างละสี่ก็ยังยังยังพอโอเคนะครับ เนื่องจากว่าเรา ride แค่ Rising อยู่แล้ว เราไม่ได้ตัวอื่นนะครับผมสำหรับใครที่ไม่อยากหาเยอะๆก็ติดไว้แค่อย่างละสี่ก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าติดอย่างละสี่ในกรณีที่เรา ride เป็นตัวอื่นมันจะเลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นมันอาจจะทำให้ gift เรามันไม่พออาจจะต้องเพิ่มไปนะครับผม โอเค ต่อไปมาอยู่กับวิธีการเล่นคร่าวๆของ deck นี้กันเลยครับ ต่อไปมาอยู่กับวิธีการเล่นคร่าวๆของ deck สไปค์ บราเธอร์ สาย Rising Nova กันเลยนะครับผมเพื่อขอเซตมือไว้ประมาณนี้เพื่อให้ง่ายต่อการสาธิตในการเล่นนะครับ deck สไปค์ บราเธอร์ นะครับเป็น deck ที่เริ่มหลังหรือเริ่มก่อนก็มีดีต่างกัน เล็กน้อยนะครับผมแต่ว่าพี่ว่าจะชอบเริ่มก่อนมากกว่าเพราะว่าเราจะได้บุกก่อนแล้วก็วิ่งก่อนนะครับผมสไปค์ บราเธอร์ นะครับถูกเรียกว่า deck วิ่งควายเนื่องจากว่า deck มันต้องเร็วแรงทะลุนรกนะครับผม อ่ะสมมติเราเริ่มก่อนครับ turn จั่วครับผม เราก็ ride เปิดห้าสามครับจริงๆ ride เป็นคนนี้ก็ได้นะถ้ามีจนเหลือล้นนะครับแต่ว่าแนะนำให้เก็บไว้ดีกว่านะครับตัวเริ่มจั่วการ์ดหนึ่งใบครับแล้วก็ลงมาเปิดห้าสาม อ่าในกรณีนี้ครับเรามี Rising อยู่แล้วเราจีบเดคีมาก็ได้ครับ แล้วก็สับกองครับแล้วก็ถ้าทิ้งมือหนึ่งก็อาจจะทิ้งเป็น Rising Nova ไปเลย ก็ได้ครับ จบ turn ครับอาจจบ เจ็ด damage เป็น heal trigger ครับพลัง van แล้วก็เข้า turn จั่วครับ เราจะ ride เป็นน้องคนนี้ครับน้องโรน่าและใช้ skill ของโรน่าครับ counter blast หนึ่ง call เกรดสามไม่เกินหนึ่งใบครับซึ่งเรามีไดฮีแล้วนะครับเราอาจจะต้อง call เป็น Spiking ใส่อ่าใช่ Spiking Cyclone ลงมาก่อน ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการอยากได้ dam อีกสัก dam หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ต้องไม่อยากให้ตัวนี้ตายก็ลงไว้ข้างหลังก็ได้ครับ ซึ่งส่วนตัวพี่โอก็ชอบเล่นวางข้างหลังนี่แหละแล้วก็เอา van ตีครับเพื่อจะได้ไม่ต้องโดนตีตายด้วยนะครับผม อะไรเช็คครับเป็น heal heal ได้ครับพลัง van แล้วก็หน้าต่อไปก็เจ็บ dam ครับ เจ็บสักสอง dam ก็ได้ เพราะอีกฝ่ายมัน อาจจะได้ cri มานะครับอันนี้เราก็เริ่ม turn ครับจนหนึ่ง เราก็ ride ครับ คนเก่งฟ้าประทาน Rising Nova ไม่ใช่อัจฉริยะครับได้ force หนึ่งแล้วเราก็ได้ force สองด้วยเช่นกันครับ เราก็หยิบทั้ง force หนึ่งและ force สองครับ โอ้ยนี่ force หนึ่งเท่ากัน force สอง เราจะลงข้างฝั่งที่เป็นฝั่งที่เราจะไม่ใช่ฝั่งที่มีเกรดสามสองใบ Rising Nova นะครับถ้าแถวตรงนี้ไม่ใช่ตัวตีเราจะลงเกรดสามในคอลัมน์เดียวกันเท่านั้นนะครับจะได้ไม่เปิด space ในการเล่นนะ อ่ะแล้วเราก็ลงจักรนอตครับจักรนอตก็จะบวกหมื่นนะครับผม แล้วเราก็ถ้าเราไม่อยากเล่นเยอะนะครับลงนี้ที่ตรงนี้ก็ได้แล้วก็กด text van ได้เลยแต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราอยากได้มากกว่านี้เราอาจจะ ยอมเล่นคนนี้ก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวพี่โอ๊ตยอมเก็บไว้ดีกว่านะครับผม ถ้าเราอยากได้พลังตรงนี้หน่อยเราก็ ลงครับแล้วก็เก็บ heal trigger เข้าใต้กล่องแล้วบวกห้าพัน ทีนี้เราก็ใช้ skill vanguard ครับ soul blast หนึ่ง เราก็เลือกสองใบนี้ครับได้รับ skill เนาะอันนี้สามหมื่นสามสองคีครับอีกฝ่ายยืนหนึ่งหมื่นนะอย่าลืม ถ้าอีกฝ่ายไม่กาดก็กดเทคอะไรไอ้นี่ไม่ได้ทีนี้ครับ van จะบวกหมื่นครับเนื่องจากว่า เรามีสอง force เนาะ มันจะตีสองหมื่นสามครับทีนี้ครับบางคนก็ถามว่าเราควรถอดย้ายกิฟดีไหมพี่โอ๊ตตรงๆว่าไม่ควรครับแต่ว่าเราใช้ skill ของคนนี้ครับ counter blast หนึ่งเราลุกจักรลอตขึ้นมาครับ เอาละ van จะตีแค่คีเดียวถามว่า van ตีคีเดียวมันดูงอแงไปไหมก็ไม่เป็นไรครับเพราะเรามี twin drive แปลว่าเราสามารถที่จะ drive เป็น critical trigger ออกมาได้อ่ะ twin drive ครับไม่มี trigger ไม่มี trigger ครับถ้าไม่มี trigger ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่าคิดมาก ต่อไปขั้นนี้ตีครับ สี่หมื่นหกพัน ครับ สอง critical แล้วก็ตรงนี้ตีครับ ถามว่าตรงนี้ถอดได้ไหม ถอดได้ครับ เราก็ถอดระยะกิฟมาเลยครับ ทีนี้คนเบ้าเล็งนะครับ อาจจะเป็น dead heat ของเราใน turn หน้าก็ได้นะครับผม แล้วเราก็จบ turn ครับ แล้วต่อไปฝ่าย ถ้าไล่ตี Juggernaut เราก็ต้องดูมือครับว่าเรามือเราโอเคไหม ถ้ามือเรารู้สึกว่าโอเคแล้ว ก็ปล่อย Juggernaut ไปก็ได้ครับ แต่ถ้าเขาไม่ตี Juggernaut เขาตี van เลยก็ปล่อยไปครับ สีพลังครับ ปล่อยยาวได้เลยนะครับ สีพลังครับ เพราะว่าเราเป็น deck ตีนะครับผม อาจจะปล่อยในระดับหนึ่งเลย อันนี้ปล่อย Juggernaut ไปก็ได้ ทีนี้ครับ stand ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบ อ้าวจะ Juggernaut นะครับผมโอเค เราจะไม่มีอะไรครับ เราก็เริ่มเริ่ม main phase นะ เอาวันเดอร์บอยเข้า soul ทีนี้เราก็จะ call วันเดอร์บอยได้อีกตัวครับ แล้วก็เก็บของได้ต่อ ซึ่งตัวที่เราจะเก็บนะครับ ก็คือ Juggernaut Maximum นะครับ ถามว่าทำไมเก็บอ่าเก็บมา Juggernaut นะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดู อันนี้ลงนี้ก็ได้ เพราะว่าที่เราเก็บ Juggernaut Maximum เราจะได้เอา Juggernaut มาวนต่อ แต่ถ้าเกิดว่าเราเฉยๆก็แล้วแต่นะครับ แบบว่าเราไม่อยากเล่น Juggernaut เราอยากเล่น Juggernaut ในมือก็ได้ครับ แต่ว่าพี่ว่าจะไม่ยอมเสียมือไปมากกว่านี้ครับ พี่ว่าจะเล่นคนนี้ฮะ counter blast หนึ่งครับ แล้วเราก็ call เกรดสามแล้วก็ call Juggernaut ออกมา อ่า ง่ายไหมฮะ ง่ายครับ ทีนี้ถามว่า soul เราสองใบพอไหม พอครับ Juggernaut บวกหมื่นครับผม ถามว่าเวลาตีตีไงครับ เอา Juggernaut ตีก่อน soul blast หนึ่งครับ แล้วเราก็ย้ายกิฟอ๋อ โทษนะ เราต้อง soul blast ของไลซิ่งก่อนเนาะ เราก็จะได้สองเทคคนนี้ครับ แล้วเราก็เอาข้างนี้ตีก่อน เป็นยี่สิบสามสองคีครับ ซึ่งไม่ฮิตอยู่แล้ว เราก็ได้จั่วครับ แล้วก็เอาข้างนี้ตีครับ แล้วก็ soul blast ยากิฟเป็นสามสิบสามสองคีครับ แล้วเอา van ตีครับ van จะบวกไปหมื่นหมื่นครับผม counter blast หนึ่งครับ แล้วก็ลุก ได้ twin drive ครับ first check heal ถ้า damage เรา heal ได้อยู่แล้วนะครับ ก็ heal ไปเวลา heal นะครับ แนะนำให้ heal พวกตัวเล่นอย่างเดดฮีทหรือตัวตัวตีอย่างอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็พลังข้างครับ second check ไม่มีอะไรนะครับผม จะสังเกตได้ว่านะครับ พื้นที่ในการลงตัวนี้ไม่มีเลยนะครับ คือมันเป็นช็อตที่น้อยมาก เช่นที่แบบเราต้องเอาลงหลัง van แล้วก็แบบย้ายกิฟมาที่ข้างหลังตรงนี้ครับ มันน้อยโอกาสมันต่ำมาก เพราะฉะนั้นการใส่สองไม่ไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไรเลยอ่ะโดนดับเบิลห้าพันข้างนี้ก็ตีต่อครับ แล้วก็เล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆแทบจะทุก turn นะครับผม ถามว่าในกรณี soul เราหมดทำไงครับเนี่ยเริ่มต้นไป phase แล้วก็ยัด soul ฟรีหนึ่ง soul ฟรีทั้งสองใบนะครับ รวมถึงน้องคนนี้ที่สามารถเอาเกรดสามยัด soul ได้อีกนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิป Deck Profile สไป บราเธอร์ นะครับผม Deck สไป บราเธอร์ ใน patch นี้นะครับ ก็จะเป็น deck ที่ค่อนข้างง่ายนะเพื่อว่าค่อนข้างง่ายนะครับ อาจจะอาจจะต้องบริหารในการเล่นฝึกฝึกบริหาร soul นิดนึงนะครับ เพื่อให้มันไม่มีปัญหาในการเล่น นะครับผมยังไงก็ลองฝึกเล่นกันได้นะครับเป็น deck ที่สนุกพอสมควรเลยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกด like กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเรา AYAMA Capital ไปด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็น deck profile อะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย